สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาเล่น เกม Summoner War กันนะครับ คือจะบอกว่าเราเลิกเล่นเกมนี้ไปประมาณ สอง ปีได้นะ คือ สอง ปีเลยอ่ะ เออคือแบบว่า ข้อแรกเลยนะ คือเกลือเว้ย คือ ห้า ดาวอ่ะ มันได้ยากอยู่แล้วเกมเนี้ย แต่เราอ่ะ ไม่ไม่ค่อยได้เลยเว้ย น้องที่มาเล่นใหม่ตามหลังเราอ่ะ มันได้กันหมดเลยเว้ย เราก็เลยทำใจไม่ได้เว้ย เลิกเล่นแม่งเลย ไม่ใช่เลิกเล่นแบบนั้น คือแบบ มันเริ่มตันน่ะ กิจกรรมอะไรเริ่มตันนู่นนี่นั่น คือแบบว่าเราก็เลยเบื่อเบื่อเว้ย ก็เลยไปเล่นเกมอื่น แต่วันเนี้ยที่เราอ่ะจะกลับมาเล่นเพราะว่า มีตัวละครใหม่เข้ามา คือ ตัวละครของ Street Fighter เฮ้ย คือถ้าใคร ชอบตัวละครนี้แปลว่าอายุใกล้เคียงกับเรา <laughs> อ่าโอเค อ่ะบอกเลยว่ากลับมาเล่นเพราะตัวละครพวกนี้นะครับ อ่ะ จับ มาไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มาเพื่อที่จะ เปิดสกอร์ ดูตัวละครเราก่อน เออเด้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 อ ถ้าคนเล่นเนี่ยน่าจะรู้นะว่า <laughs> เออก็คือ กากหรือเปล่า แสงมืดเนี่ยไม่ต้องพูดเลยแบบโคตรยากอะ่ะ แล้วดูในนี้นะ ดูในคลังเรา คือแบบตัวเราไม่เก่งเว้ย คือคือเกมนี้ถ้าจะเก่งได้ตัวละครต้องเก่งไง <laughs> แต่คือของเราไม่เก่งไง ไม่เป็นไร เราจะมาดูกันนะครับว่า สี่ดาวห้าดาวมีสองใบ แสงมืดมีอยู่สามใบ ฟ้าสิบ ไฟ <laughs> ทุยฟ้า น้ำสิบ ไฟสิบ ลมสิบ แล้วก็ สกอร์ส้ม แต่บางครั้งเราก็เรียกคัมภีร์ทอง เขาเรียกสกอร์ส้มกันเนาะ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร เปิดแม่งหมดเลยบอก summon พิเศษด้วย วันนี้ summon พิเศษตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ ด้าน้ำหรอ ขอด้าน้ำแล้วกันเนาะ ตัวนี้ตัวนี้เราไม่มีนี่หว่าจากพระสายฟ้า ตัวไหนก็ได้ <laughs> คือให้มันผ่าเถอะ ขอให้ฟ้ามันผ่าเถอะ เริ่มจาก สกอร์ฟ้า สิบใบก่อน จัดไป ไงครับ เงียบ เฮ้ย อัตราเพิ่มขึ้น อ๋อ เราจะได้ตัวพวกนี้ใช่ไหม มา เงียบ ปะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฟ้าไม่ผ่า ฝนไม่ตก ความรู้สึกเดิมๆแม่งกลับมาอีกแล้ว เงียบ คือก่อนหน้าเนี่ย เราจะมีการแบบย้ายเซิร์ฟนู่นนี่นั่นเคล็ดลับบ้าบออีลุงตุงนางใช้มาหมดแล้ว ไม่มีประโยชน์เราเลย คือเกลือ เราเกลือเลย เราพูดตรงๆ จับไป นั่นไง นั่นไง โอ้โห สี่ดาว เฮ้ย ตัวนี้ก็เหมือน เหมือน เหมือนจะชอบดูดิ อุ้ย ตัวละครมันน่ารักนะ เอาพูดตรงๆนะเพื่อนๆ ตัวนี้เหมือนเราเลิกเล่นก่อนแล้วมัน มันก็เอาลงมานะ ไม่รู้ เปิดต่อ ป่ะ คือกลัวมากอ่ะ คือมันผ่า ส่วนมากมันจะผ่าทีเดียวแล้วก็ไม่ผ่าเลย <laughs> แต่จะเปิดยาวๆแล้วนะ หมดเลย มา คือแม่งความรู้สึกเดิมๆแม่งกลับมาในหัวเพียบเลย คือเกมเนี้ยเราบอกเลยเว้ยเราชอบมากเว้ย มันเป็นเกมแรกที่เล่นแล้วแบบ เป็น turn-based อะเนาะ ใช่ดิ turn-based แล้วเราชอบมาก เราชอบเกมแนวนี้มาก เออเฮ้ย อะไรเนี่ย เต็มเต็ม ยังไม่ทันทำอะไรเลย เต็มเสียแล้ว ยังไง อ่ะ เก็บเข้าคลังก่อนแล้วกัน คลังพอป่ะเนี่ย เอาพออยู่ เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน อะไรไม่รู้ เยอะแยะไปหมด โอเค น่าจะได้ต่อ น่าจะได้ต่อ ป่ะ ผ่าครั้งเดียวสิบใบ <laughs> โคตรเกลือ กดผ่าเลยดีไหม เผื่อห้าดาวออกเลย ป่ะ โอ้โห ซามูไรพเนจร โอ้โห สี่ดาว อ๋อ แสงมืดสักอันไหม ป่ะ ไม่มีผ่าด้วย เอ้ย หมัดเมา เอ้ย เมา สกอร์คัมภีร์คัมภีร์ไฟ จัดไป เงียบ คือเกมเนี้ยเป็น raid ที่แบบว่า ยากมากอะในความรู้สึกเรายากกว่าทุกๆเกมเลยเว้ย โหดร้ายมากเกมนี้ขอบอก นี่ขนาดมันบอกว่าอะไร มันบอกว่าอะไร summon เฉพาะกิจมีโอกาส <laughs> เอ่อ สูงขึ้นเล็กน้อย อ๋อ เล็กน้อย มันไม่ได้เยอะนี่ เห็นไหม โอ้โห ไม่เลยครับ ฝนไม่ตกฟ้าไม่ผ่า โอ้โห อะไรขนาดนั้น อืม ไม่มี ไม่มี มา โอ้โห ตายแล้ว ตายแล้ว อืม เออ เฮ้ย มันนั่งอย่างนี้ดิ โอ้ ฤทธิ์ไฟ สี่ดาว เอ้ย โมโห มา พอ ไฟหมดแล้วครับ เอาแสงมืดสบายไหม โอ้ อยากได้มากเลยนะ โอ้ ดูดิ โอ้โห เป็นใบสั้นแสง ชาตินี้จะมีวันได้ไหมเนี่ย อ่ะ เงียบ <laughs> อย่าหวังเลย เอาสี่ดาวแสงให้ได้ก่อน <laughs> แสงมืดสี่ดาวยังไม่ได้เลย อันนี้ชิมลางชิมลางปะ อืม มา เอ้ย มันต้องอย่างนี้ดิ โอ้ มีดไฟ เอ้ย นี่โอสโตน <laughs> เห็นไหม ห้าดาวอ่ะ แม่งยากมากเว้ย อืม เห็นไหมเพื่อนๆ เลทเกมนี้โคตรหืด ไม่ใช่แบบจะผ่าแล้วผ่าอีกไม่ใช่เลยนะเพื่อนๆ มันไม่ผ่าเลยเว้ย แต่กลับมาเล่นเพราะ Street Fighter เลย พูดตรงๆเลย ชอบตัวละครมัน สองปีได้มั้งเกมเนี่ย เลิกเล่นไปเนี่ย มา เอ้ย กี่ดาว ปาดชอบ เอ้ยแบบไฟ ไอตัวแจก ตัวแจกมาทำไม เอ้ย มา มา โอ้ย ห้าดาวตัวหนึ่งจะรักมากเลย เออ <laughs> เอ้ย เห็นไหม รู้สึกเกมอื่นจะรู้สึกดีขึ้นมาเลยเว้ยมาเล่นเกมอื่นมันแบบเรทมันดีกว่านี้ <laughs> เอ้า โอ้ยดูเด็ดทุเรศจริงๆเลยวะ หมดแล้วครับ สกอร์ส้ม คัมภีร์เวทมนต์หมดแล้วเหลือวายุวายุ อ๋อ ช่วงคาบเกี่ยวดีกว่า แสงมืดห้าดาว โชว์ไปเลยโชว์ไปเลยนะ Street Fighter มา โอ้ยสามดาว เอ้ย เครียด หมดแล้วเปิด อืม เพื่อนๆดูเอานะ คือถ้าใครเล่นเกมเนี่ย ทุกคนรู้รู้ตัวเองกันอยู่แล้วแหละว่าแม่งเกลือ <laughs> เอ้ยตายตายตาย เอ้ย ดูเห็นกันแล้วใช่ไหม คือจริงๆเราก็เล่นไม่เก่งเหมือนทุกเกมอะนะ <laughs> เล่นไม่เก่งจริงๆบอกเลยว่าเล่นไม่เก่ง แล้วแถมเล่นแบบ แนวแบบฉันใจรักตัวนี้ฉันก็จะเล่นตัวนี้อะไรเงี้ย อ้าว อ้าว โอเค เหลือกี่เหลือกี่อันเหลือกี่ตัวเอ้ยเหลือกี่คัมภีร์ หกไป อืม ไม่มี ตั้งแต่ <laughs> คือกลับมาเพราะ Street Fighter แต่ตัวละคร Street Fighter ไม่โผล่เลยสักตัวออม แม่เจ้า ไม่มีเลยอ่ะ โอ้โห หมดแล้วครับเพื่อนๆ ตัว Street Fighter ที่เขาบอกว่า จะสูงขึ้น <laughs> หรือว่าต้องเปิดลวดก็ไม่รู้ เปิดนี่เลยดีกว่ามันไส้ <laughs> ทนไม่ไหวแล้ว จัดไป สิบ หรือว่ามันให้เปิดสิบหรือเปล่าไม่รู้นะทีละสิบหรือเปล่าไม่รู้นะเราทะลึ่งเปิดทีละใบไง อ่ะ นั่นไงมาจริงๆด้วย เปิดทีละสิบ สี่ดาว เออมือสังหารตัวแรก โจ๊ะแล้วไง อ๋อแม่เจ้าต้องกดทางด้านขวามือ เออ เออต้องกดทางด้านขวามือ จบ <laughs> เอ้ยชีวิตนี้กลับมาเริ่มเล่นนี่ก็เพี้ยนแต่วันเลย ไป กดให้หมดเลยเพชรอะโมโห มา ก็ไม่ได้เหมือนเดิมป่าวะ <laughs> เอา เห็นไหม ไม่มีประโยชน์เลย <laughs> ไม่มีประโยชน์เลย มา โอ้เสียรู้เลยอ่ะคือโง่เองอ่ะไม่เสียรู้โง่เอง ไม่เป็นไรมีเพชรด้วย เอาเพชรเปิดแก้เครียด ก็ดูดิ ใช้เพชรเปิดก็ไม่ได้เว้ย สุดยอดจริง มา อืม เพิ่มขึ้นเล็กน้อยเป็นไงไม่เห็นเลยนะ นี่นี่ใช้เพชรเปิดไม่เห็นเลยนะอืม โอ้ตายตายตาย โอ้โหสักตัวขอโผล่ห้าดาวมานะ ห้าดาวตัวเดียวพอ ไม่เรียกร้องอะไรมากกว่านี้เลย อ่ะ โอ้โหตายแล้ว คือเมื่อก่อนจะมีการเปลี่ยนเซิร์ฟเว้ย <laughs> ขอกลับมาใช้สูตรเดิม ขอมาใช้สูตรเดิมหน่อยไม่ไหว ลองดู อืม เฮ้ยสูตรเดิม เปลี่ยนเซิร์ฟตัวอะไรอ่ะห้าดาวโอ้โหเอามาทำไม โอ้ยอัศวินมังกรดราก้อนไนไฟโอ้ยไม่เอา มีแล้ว อ่า โอ้ยทรมานใจอ่ะ เหี้ยแบบปากบอกขอห้าดาวตัวเดียวไม่มาจริงด้วยตัวซ้ำ โอ้โห จบเลยอ่ะเพื่อน ทำอะไรไม่ถูกเลย มา เอ้ย ขอเปลี่ยนเซิร์ฟหน่อยวะ <laughs> กลับมาใช้สูตรเดิมอีกแล้ว ปะ มันไม่ให้แล้วแหละแม่งห้าดาวออกก็ด้วย มา เปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟ <laughs> กลายเป็นโรคจิตเหมือนเดิมอีกแล้ว ปะ เฮ้ย โอ้โหโอ้โหเต็มเต็มเต็มใจเย็น รับประทานไปก่อนรับประทานโอ้โหได้ได้ดราก้อนไนไฟ ใช่ป่ะเขาเรียกดราก้อนไนไฟป่ะว่าลืมไปหมดแล้ว โอ้ ทรมานใจมาก พูดอะไรไม่ออกเลยอ่ะ โอ้โห นี่กลับมาเล่นนะเนี่ยได้ห้าดาวเออก็โอเคแต่ได้ตัวอะไรวะเนี่ย ใจร้ายใจร้ายเหลือเกิน มาต่อต่อต่ออีกได้กี่ตัวเนี่ยอีกไม่กี่ตัวเท่านั้นแหละ Street Fighter มา โอ้โหเงียบซิบ เปลี่ยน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  อีกสองครั้งป่ะ เป็นไงเพื่อนเงียบไหมเงียบมาก มา หมดแล้วครับ หมดครับทั้งหมดได้ อัศวินมังกรไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเลขนี้ดีกว่าช่วงนี้ชอบเลขนี้ ช่วงนี้ชอบเลขนี้ สี่ดาวห้าดาว ขอตัวไหนก็ได้ ตัวหนึ่ง Street Fighter ผ่าอยู่แล้วแต่ขอห้าดาว ปะ โอ้ ยอีหมวย ไอ้อีหมวยน้ำ อ้า เครียดไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ดูดิอะไรมันเนี่ย ทำใจ ดูดิมาทำไมมาทำไมเยอะแยะ โอเคก็กลับมาเล่นเกมนี้อีกรอบนะครับ ชอบ ชอบเกมนี้อยู่แล้ว ก็ตามนั้นไป เพิ่งมาอัดคลิปแรก ของช่องเรา ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.